Hello guys สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับคอมเมนครับผม ครั้งนี้ผมได้ชื่อว่า Among Us แล้วนะครับผม ผมชื่อว่า Five and Freddy Security Breach ลองไปดูที่เกี่ยวกับ Oh my god วงการดูสุดยอดเลยก็ขอบคุณมากครับที่ท่านผู้ชมนั้นนะได้มาดูคลิปของผมนะครับผมเอาล่ะ วันนี้ผมจะมา มาแนะนำช่องนะครับผมเอาล่ะ ซึ่งจะมีช่องใครบ้างเราไปดูกันเลย คนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อุ๊ยลืมกดกระดิ่ง อาจะได้รับความแจ้งเตือน ช่องนี้ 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 เอาล่ะก็แค่นี้นะครับสำหรับช่องการแนะนำช่องครับผมก็มีแค่นี้แล้วครับผม เอาล่ะสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย อย่าลืมติดตามคนเยอะๆด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามหนึ่งพันคนนะครับผม โชคดีครับ